รีวิวสัญญาซื้อขายล่วงหน้า Binance Futures เหโลนักเทรด เรื่องวิดีโอนี้คือ Binance Futures แพลตฟอร์มใหญ่จาก Binance แลกเปลี่ยน cryptocurrency เป็นที่มีชื่อเสียงมาก ๆ ระบบนี้จะช่วยให้คุณการเทรดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ถ้าคุณรู้จัก Bitmex ก็การเทรดคล้าย ๆ กัน
ใน Binance มี Leverage Margin ด้วยเหมือนกัน แต่รายได้สูงกว่าเพราะมีค่าคอมมิชชั่นน้อยกว่า และมีเครื่องมือที่มีประโยชน์มีเยอะมากเลย ดังนั้นจะอธิบายให้คุณทราบต่อไป Binance Futures คืออะไร Binance Futures เป็นแพลตฟอร์มแยกต่างหากของการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลของ Binance ที่เสนอโอกาสในสัญญาการซื้อขายล่วงหน้า ฟิวเจอร์เป็นสัญญาที่มีวันที่ในอนาคต ในทางกลับกันสัญญาเป็นธุรกรรมทางการเงินประเภทผลิตภัณฑ์ความสัมพันธ์ที่จะถูกตัดสินในอนาคต ตัวอย่างที่เด่นชัดที่สุดคือ คือการแลกเปลี่ยนบิตแมป ความแตกต่างที่สำคัญระหว่าง Binance Futures และตลาดคริปโตธรรมดา ตลาดสปอต คือราคาของเงินดิจิทัล นั่นคืออัตราเช่น บี ที ซี ยู เอส ดี ในตลาดสปอตนั้นแตกต่างจาก บี ที ซี ยู เอส ดี ที ในตลาดฟิวเจอร์ นอกจากนี้หลักสูตรและค่าใช้จ่ายของเหรียญใดๆ ในฟิวเจอร์จะสูงกว่าเสมอ นี่คือเนื่องจากค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับการทำกำไรและการเก็บรักษาสัญญา ในระยะสั้น ความแตกต่างของราคาสินทรัพย์ใหญ่มาก อย่างไรก็ตาม ในระยะยาว Binance ใช้ระบบอัตราดอกเบี้ยซึ่งช่วยให้ราคาจะเป็นคล้าย ๆ กันระหว่างตลาดฟิวเจอร์และสปอต คุณสามารถแลกเปลี่ยน บี ที ซี ยู เอส ดี ในตลาดฟิวเจอร์และในตลาดสปอตได้ใน Binance แต่คุณต้องทราบว่านี่คือการใช้สัญญาแบบดั้งเดิม ไม่ใช่สัญญาแบบย้อนกลับ สมัครสมาชิก Binance Futures ติดตามลิงก์ Binance Futures ในหน้าหลัก คลิกที่ปุ่ม
Registration.
ในช่องรหัสผู้อ้างอิงให้ป้อนรหัสโปรโมชั่น BotCryptoTrade และคุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าคอมมิชชั่นการเทรดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ต่อไปลิงก์จะถูกส่งไปยังอีเมลของคุณ เพื่อยืนยันการสมัครสมาชิก ไม่จำเป็นต้องมีการยืนยันใน Binance Futures แต่ผู้ใช้ทุกคนต้องใช้เปิด Google Authenticator หลังจากล็อกอินแพลตฟอร์มแล้ว ไปที่หน้า Futures และคลิก Open Now เพื่อการเทรด คุณต้องโอนเงินจากบัญชีสปอตไปยังบัญชีฟิวเจอร์ คลิกที่ปุ่ม Transfer ใส่จำนวนเงินใน บี เอ็น บี หรือ ยู เอส ดี ที จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Confirm Transfer นอกจากนี้คุณยังสามารถโอนเงินจากตลาดฟิวเจอร์ไปยังตลาดสปอตกลับได้ ถ้าคุณไม่มีบัญชีแบบสปอต หรือไม่มีเงินบัญชีแทนการ Transfer คลิกที่ปุ่ม Deposit ในหน้าถัดไป แพลตฟอร์มจะเสนอให้เลือกโทเค็นสำหรับการใส่ข้อมูลต่อไป ข้อได้เปรียบหลักของ Binance Futures คือ การ Leverage Margin สูงจาก ยี่สิบ คูณถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ โดยมีค่าคอมมิชชั่นน้อย โปรดทราบว่า Leverage สูงเพิ่มผลกำไรสูงสุด แต่ความเสี่ยงของการขาดทุนก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน วิธีการเทรดใน Binance Futures ในแพลตฟอร์มนี้มีออเดอร์หลายแบบ Market Order ซื้อทันทีหรือขายในราคาที่ดีที่สุดในตลาดคริปโต Limit Order การสร้างออเดอร์ด้วยมูลค่าที่แน่นอนในอนาคต หมายถึง คุณต้องใส่ระดับราคาที่คุณพร้อมที่จะซื้อหรือขายสินทรัพย์ และถ้าราคาถึงระดับนี้ในอนาคต ออเดอร์ของคุณจะเปิดการเทรด
Stop Limit ออเดอร์ที่มีเงื่อนไขบางอย่างที่ถูกต้องในช่วงเวลาหนึ่ง เงื่อนไขคือ Stoppage เมื่ออัตราถึงระดับออเดอร์จะเปลี่ยนเป็น Limit Order และจะเปิดดีล มีความจำเป็นต้องใส่ราคาลิมิตจำนวนของเงินดิจิทัล และคลิก Sell Short นอกจากนี้ยังมีตัวเลือก เลเวอเรจ ซึ่งโดยค่าเริ่มต้นจะอยู่ที่ระดับ ยี่สิบ คูณ ก่อนที่จะเปิดดีลนั้น แพลตฟอร์มจะแสดงและกำหนด
วอลลุ่ม ที่เป็นไปได้โดยอัตโนมัติ แล้วแต่เลเวอเรจ นอกจากนั้น Binance Futures มีแพลตฟอร์มเมโมของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่คุณสามารถฝึกการเทรดได้ มันมีอยู่ในหน้าเว็บ เทสเน็ต ดอทไบแนนซ์ฟิวเจอร์ ดอทคอม สแลชอีเอ็น สแลชฟิวเจอร์ สแลชบีที ซึ่งคุณต้องสร้างบัญชีแยกต่างหากใหม่ สรุปแล้วอยากจะพูดถึงประโยชน์ของ Binance Futures ประการแรก Binance เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัล ที่สองคือสภาพคล่องจำนวนมาก ที่สามสัญญาณจำนวนมากเพื่อการค้า ที่สี่เลเวอเรจสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ ที่ห้าค่าคอมมิชชั่นการซื้อขายน้อยๆ ที่หกคือการเดโมสำหรับการฝึกฝนในการเทรด แต่มีข้อเสียเปรียบเพียงข้อเดียว การฝากเงินเข้าบัญชีฟิวเจอร์ เป็นไปได้ที่จะทำได้เฉพาะใน บี เอ็น บี หรือ ยู เอส ดี ที
ในวิดีโอนี้ ทำรีวิวของ Binance Futures แพลตฟอร์มนี้ให้ Leverage สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ และกำไรสูงด้วย ระบบนี้มีแนวโน้มที่ดี และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามพร้อมกับกำไรสูง ความเสี่ยงของการสูญเสียก็สูง BotCryptoTrade
ดอทคอม ในอนาคตจะทำให้วิดีโอเพิ่มอีกด้วยเกี่ยวกับ Binance Futures และสอนให้วิธีใช้ได้ยังไง และก็มีอีกข่าวดีว่า Binance Futures ใช้ได้กับบอท 3commas นั่นคือทั้งหมด และพบกันในวิดีโอต่อไป ขอบคุณนะคะที่คุณดูวิดีโอนี้ กดแชร์ กดถูกใจ และกดติดตามที่ Channel ของ BotCryptoTrade นะคะ ขอบคุณค่ะ